เบื้องหลังรอยยิ้มที่สดใสนี้คือความเจ็บปวดที่ไม่มีใครรู้ได้เลยค่ะ และที่นี่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่คือครอบครัวที่อบอุ่นและปลอดภัยสำหรับพวกเขาทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความอบอุ่นนี้ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆกันด้วยนะคะ นี่คือบ้านเอื้อพรกับพวกเราตองหนึ่งพาไปค่ะ สถานที่แห่งนี้คือบ้านแห่งความหวังสำหรับเด็กๆค่ะ ที่เคยเจอความรุนแรงทั้งทางกายและจิตใจเนี่ย ให้พวกเขาอะค่ะได้มีพื้นที่พักพิงที่ปลอดภัยที่สุด บ้านเอื้อพรตั้งอยู่ในอำเภอละแมจังหวัดชุมพรค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่ให้ความช่วยเหลือเด็กๆที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงในสังคม โดยผู้ที่ก่อตั้งบ้านหลังนี้ค่ะ คืออาจารย์จรงธรแก้วนาพันธ์ ทุกคนในย่านเนี่ยเขาจะขนานนามให้เลยค่ะว่าเป็นคุณพ่อลูกดก เพราะว่าท่านเนี่ยได้ดูแลเด็กๆเป็นจำนวนมากเลยค่ะ และยังมีคุณนันดาแก้วนาพันธ์ หลายคนก็จะรู้จักท่านในนามว่าครูหนุ่ยค่ะ เป็นภรรยาของคุณพ่อเนี่ยแหละค่ะ คอยร่วมดูแลบ้านอันอบอุ่นแห่งนี้ค่ะ
เหตุที่มาทำบ้านหลังนี้ก็มาจากตัวเองนะคะครูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนาะ แล้วครูก็รู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกเหมือนตัวเอง มีอะไรที่มันค้างคาที่เราเสมอแล้วก็เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ครูรู้สึกแบบครูถึงเข้าใจ เด็กที่ครูดูแล
ตองหนึ่งพาไปเราอยากที่จะส่งต่อมอบสิ่งที่จะช่วยเติมเต็มอนาคตของเด็กๆ และนี่ก็คือเหตุผลที่เรามาที่นี่ในวันนี้ค่ะ เราตั้งใจสร้างห้องสมุดเล็กๆแห่งนี้เพื่อให้เด็กๆทุกคนมีมุมสงบ ปลอดภัยในการค้นหาความรู้ สร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ และฝึกฝนความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ก็เพราะว่าโรงปั๊มตองหนึ่งเรามีเป้าหมายในการพัฒนาไอเดียแล้วก็ต่อยอดสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ แล้วก็เราก็เชื่อว่าเด็กทุกคนนะคะมีความคิดสร้างสรรค์ และเราต้องการสนับสนุนให้พวกเขาพัฒนาไปพร้อมกับเราค่ะ
โดยเราออกแบบห้องนี้ให้เหมือนจุดเริ่มต้นของการเดินทางในโลกของการเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งอ่านที่อบอุ่น โต๊ะสำหรับทำการบ้าน หรือแม้กระทั่งมุมเล็กๆที่มีของเล่นเสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆ เราเชื่อเหลือเกินค่ะว่าไอเดียและความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ผู้ใหญ่ค่ะ เด็กๆทุกคนก็มีความคิดและความฝันที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน เพียงแค่มีพื้นที่และโอกาสที่จะพัฒนาความสามารถของพวกเขา และห้องสมุดนี้นะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีขึ้น ไปพร้อมๆกับพวกเราตองหนึ่งค่ะ หนูชอบอะไรครับ ไอตัวเล็ก หนูชอบอะไรที่สุดในห้องนี้ ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆแล้วบอกได้เลยค่ะว่าทุกความเหนื่อยเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะทุกคน ทุกสิ่งที่เราทำในวันนี้คือการส่งต่อความหวังดีให้กับเด็กๆค่ะ รวมถึงวันนี้เนี่ยยังเป็นวันพิเศษเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณกิ๊กเจ้าของกิจการคนเก่งของเราด้วย เด็กๆเนี่ยได้เตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเพื่อแสดงความขอบคุณและความรักให้กับคุณกิ๊กด้วยนะคะ
Day to you Happy birthday to you Happy birthday ดังๆพร้อมกัน
ในวันนี้นอกจากความสุขที่เราได้มอบให้กับเด็กๆแล้วอะค่ะ พวกเขาเองก็ได้ส่งต่อความรักและความอบอุ่นกลับมาให้เราเช่นเดียวกัน ก่อนจะจบคลิปนี้ไป เราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเลยนะคะ ที่ร่วมบริจาคหนังสือผ่านทางเรามา ความรักและความห่วงใยที่ได้ถูกแบ่งปันในวันนี้อะค่ะ จะเป็นพลังให้เด็กๆก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ
ครูอยู่กับหนังสือมาตั้งแต่แรกเลยครูก็เลย สนใจในเรื่องของเด็กที่จะใช้เวลาส่วนหนึ่งใน8 ชั่วโมงนะที่เขาจะได้ใช้สัก เอาละ45 นาทีเพื่อเนี่ยครูแบบ ครูมองว่ามันเป็นสิ่งที่มันขาดหายไปในสังคม พอครูได้ยินจากสามีบอกว่ามีน้องกลุ่มนึงนะเขาสนใจจะมาทำ ห้องสมุดคือแบบครูเตรียมห้องมานานมากเลยนะคะเตรียมห้องเพื่อรอที่จะทำเป็นห้องสมุดอีกครั้งหนึ่งขอบคุณโครงการที่แบบ สร้างอย่างนี้ค่ะครูเชื่อเลยว่ามันจะสร้างคนแน่นอนเลย
ยังไงวันนี้ตองหนึ่งพาไปต้องขอไปพักผ่อนก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า ตองหนึ่งพาไปมีเรื่องราวที่น่าสนใจรอให้ทุกคนติดตามกันอยู่ สวัสดีค่ะ
เป็นไงมั่ง ชอบไหม อ๋อแล้วจะอ่านกันไหมอ่านทุกวัน
แป๊บนึงแป๊บนึงลูก
อ่านจะ อ่านทุกวันไหม ฮะพวกหนูจะอ่านทุกวันไหม จะอ่านหนังสือทุกวันไหม ทุกแน่นะ
ชอบไหม ชอบมากไหม
โตขึ้น โตขึ้นอยากเป็นอะไร โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร ไปทำงานกับพี่ไหม